สวัสดีทุกท่านนะครับเมื่อนี้มาพบกับมุมกล้องแบบใหม่นะครับผมแบบเอาติด ไปที่โตนะครับเนาะลองเบิ่งครับ ถ้าสั้นก็ขออภัยนะครับเด้อ นะครับ นะครับจะได้เบิ่งใกล้ๆนะครับเคลื่อนไหวได้พร้อมนะครับ ตัวนี้เป็นการรีวิวนะครับผม Casio นะครับ คีย์บอร์ดเสียงสายแห่นะครับ MA สองสองศูนย์ นะครับ นะครับ เสียงที่ใส่อยู่คือเสียงสิบสองครับ ได้จังหวะจากตัวรางนะครับ Yamaha สามหกสามนะครับตัวนี้จะส่งไปที่คุณตามังกรนะครับนี่ครับ จังหวัด ชลบุรีนะครับเครื่องราง ถึงนี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาครับศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ห้านะครับ นะครับเสียงนี้ดังถือว่า สำหรับสายแฮนะครับ เป็นคีย์บอร์ดน้อยนะครับ สี่ octave นะครับ สี่สิบเก้า คีย์ เสียงศูนย์หานะครับเสียงออร์แกนนะครับ อันนี้เสียงออร์แกนครับผม หรือจะเป็นศูนย์หก แหมศูนย์หกก็ถือว่าโอเคครับ นะครับเสียงที่แรกที่เครื่องหนึ่งคือเสียงสิบสองนะครับกดหนึ่งสองหนึ่งสอง นะครับ นี่ครับผมเสียงนะครับใช้ได้ทุกคีย์ทุกริมนะครับ หกสิบเอ็ดคีย์อ่าประมาณสี่สิบแปด สี่สิบเก้าคีย์นะครับ นะครับ ตัวนี้ข้อดีคือเวลากดเนี่ยมันจะบ่มีเสียงจอกๆนะครับเนี่ยศูนย์ นี่อันนี้ศูนย์สี่ครับ อันนี้เสียงศูนย์สี่ศูนย์ห้านี่ครับ สายแฮบ่ควรพลาดเลยครับตัวนี้ครับมีจังหวะในตัวไหมเพื่อนหลายท่านนี่ถามว่ามีจังหวะในตัวบ่มีจังหวะในตัวนะครับนี่ครับจังหวะในตัว แต่ว่ามันจะมีจังหวะไทยนะครับเนี่ยคือยังใส่เจ็ดสิบสอง นี่ถ้าเขาสิเอาเลนคอร์เท่ากับเลื่อนตัวนี้มาอันที่สามครับ นี่ครับ อันนี้คือใส่จังหวะจากในตัวนะครับ อันนี้เปลี่ยนเสียง เห็นไหมครับเปลี่ยนคอร์ดได้พร้อม นะครับ มีเสียงนะ อ่าหรือจะเป็นเสียงจังหวะเจ็ดสิบห้า ประมาณ จังหวะเปลี่ยนเนี่ยครับเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบแปด นะครับผมอ่านี่คือจังหวะที่อยู่ในเครื่องเขานะครับอันนี้คือมีปุ่ม เอฟเฟกต์ต่างๆนะครับปุ่มเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับตรงนี้แล้วก็เปลี่ยนเลย นะครับมีเอฟเฟกต์พร้อมนะครับตัวนี้ครับอ่ะถ้าใครสนใจได้ครับเด้อนะครับตัวนี้ หนึ่งพันหกร้อย เก้าสิบ บาทนะครับแถมหนังสือโน้ตให้นะครับผม แถมหนังสือโน้ตให้เหมือนเดิมนะครับนี่ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ห้าได้ครับเด้อ นะครับสำหรับตัวนี้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ แล้วก็ถ้าอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ นะครับจะเป็นตัวนี้นะครับตัวบนนะครับ พี ที สี่แปดศูนย์ นะครับผมอ่ะตัวนี้รีวิวตัวล่างก่อนนะครับ รีวิวตัวนี้ก่อนนะครับผม เสียงดีๆนะครับตัวนี้ไม่ควรพลาดนะครับ ใส่ฐานได้นะครับผมโอเคครับผมสวัสดีครับ